Physical condition about the team and about the tactic when they start the game. Look like they usually use the same player for start the action from behind. It's something for change in the future, or it's like this, the tactic that the coach work, always start from behind with similar player and repeat the similar action.
Okay. It's mean our team now we change many players. We have many new players. I think we need some time to work together because some players they just come. But I think today,
ก็บอกว่าทีมเรามีการเปลี่ยนแปลงคำถามนะครับคำถามเราถามถึงสภาพของทีมนะครับว่าเรายังคงยึดมั่นหลักการในการเล่นโดยบิวว่าจากข้างหลังขึ้นมาเล่นแผนเดิมมาเหมือนกับปีที่แล้วแบบนี้ต่อไปหรือเปล่าตรงนี้ครับดานโญ่ก็ตอบมาว่าเราใช้ตัวผู้เล่นปีนี้ฤดูกาลนี้นะครับเรามีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นหลายตำแหน่งอยู่เหมือนกันนะครับหลายตัวนะครับเพราะฉะนั้นมันคงจะต้องมีช่วงเวลาที่นักเตะทุกคนนะต้องเจลหากันก่อนนะครับ
Then about physically, I don't think we have some problem because we make a good preparation. Everyone come in the time. Then I think about this, we look our player, we look more fit, I think, because we get many, many changes today. Then I think no about this.
เรื่องสภาพความฟิตของนักเตะนะครับจริงๆเราเตรียมงานกันมานานพอสมควรแล้วนะครับไม่คิดว่าได้จะมีปัญหาอะไรเรื่องเกี่ยวกับสภาพความฟิตของนักเตะนะครับนักเตะทุกคนเนี่ยฝึกซ้อมกันมาอย่างดีนะครับแล้วก็รู้สึกว่าถ้าจะให้มองกันย้อนกลับไปเทียบกับฤดูกาลที่แล้วนะครับตอนออกสตาร์ทสภาพนักเตะตอนนี้ดีกว่าตอนฤดูกาลที่แล้วอีกนะครับ
Then don't forget also this is first game also. I think it's difficult also because from Friday, Saturday we see many big team also they have some problem. But I think always it's like this. When you start the league, always it's difficult. But I think today we get many chances. They get one chance, then they score. Then always against this team, always we play good, but always they get one chance, then they win. This is football.
โอเคก็พูดถึงเกมวันนี้นะครับจริงๆสภาพความพร้อมของทีมแล้วก็เราเล่นกันได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าเรามีโอกาสสร้างสรรค์โอกาสจบได้หลายจังหวะครับแต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะครับทางเชียงรายมีโอกาสอยู่รู้สึกจะครั้งเดียวนะครับแต่ก็เป็นประตูนะครับมันเป็นปัญหาที่เราเวลาเราเจอกับเชียงรายจะมักจะออกมาเป็นแบบนี้เสมอนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเกมออกสตาร์ทนัดแรกของฤดูกาลนะเป็นเกมที่ยากเสมอนะครับย้อนกลับไปดูหลายๆทีมในเมื่อวันศุกร์กับวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับทีมใหญ่ๆก็มีปัญหากับการออกสตาร์ทเช่นเดียวกันครับ
โอเค เกมหน้ามองไงบ้างครับที่จะไปเยือนบียู
Next game.
Yeah, I think for us, this first four game is not easy for us. Normally today we start very bad, we don't get the point. But these three games will be very difficult game because these three teams, they are big team on this country. But we go, we try to give our best, then we try to get some point from them, from these three teams also.
โอเค ก็ต้องยอมรับนะครับว่าโปรแกรมอีก 3 นัดต่อไปนะครับ เป็นเกมที่ไม่ง่ายนะครับ แต่ว่า mindset ของทีมก็ยังเหมือนเดิมนะครับ จะทำงานกันอย่างหนักนะครับ เตรียมพร้อมให้เต็มที่นะครับสำหรับ 3 เกมที่เราจะต้องไปเจอนะครับ เริ่มจากBU ต่อด้วยท่าเรือแล้วก็ไปปิดที่ BG นะครับ